ฝากข่าวดีๆมาจากกาชาดสุโขทัย รีบหาฉบับสลากไว้กับตัว เพื่อเตรียมตัวตรวจรับรางวัล กำหนดหมุนวงล้อพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ออกรางวัลสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมวันกลาง สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตสุโขทัย โดยนายสุชาติ ทีคะสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย และนางพร้อมจันทร์ ทีคะสุข รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย แจ้งขอบคุณประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยทุกๆท่านและทุกหน่วยงาน ที่ร่วมกันสนับสนุนสลากกาชาดจังหวัดสุโขทัยในครั้งนี้ รายได้เพื่อนำไปช่วยเหลือและสนับสนุนทุกๆภารกิจของเหล่ากาชาดตามระเบียบของสภากาชาดไทย และขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับทุกท่านที่จะได้รับรางวัลและโชคจากกาชาดจังหวัดสุโขทัยในวันพรุ่งนี้ ชยาภา ธาดาจิรานนท์ รายงาน